พ่ออีแม่ข่อยเอ้ยข่อยเก็บไปวางหันสามสี่ดอกพี่น้อง มาเบิ่งน้ำข่อยแน่บานี่เห็ดเพิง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 อุ้ยมาเอาดอกนี่ก่อนเสร็จละดอกนี่ข่อยอุ้ยพี่น้องเอ้ยบานเจ้าโคจะเคอยู่อยู่นี่ก็อีกสองดอกพี่น้องเบิ่งแน่จะเป็นงามโพดโพบักโม่บักแตงเพียพุ่นดอกนึงอยู่ทั้งพุ่นเอาได้บ่น้อเอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยคือสิเน่าบ่ให้ควรซ่อนเนี่ยพี่น้องงามอีหลีเด้เบิ่งแน่ละดอกนี่แฮงคักพี่น้องมาเบิ่งน้ำข่อยเด้อสิพามาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยแกงแซ่บเอาหายแท้ได้เห็ดผึ่งสาดนี่ก็ได้เพียสามดอกโกโก้เลยพี่น้องอุ้ยข่อยพออีกแล้วจ้า <laughs> มาเก็บเห็ดน้ำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยพ่อเห็ดอีกแล้วหย่องมาเก็บเอาเห็ดนี่แล้วอ่างพี่อ่างน้องไปสันละสองดอกเลยจ้าอีกดอกนึงเก็บเอาเบิดพี่น้องเอ้ยซ้ำสิแกงนี่เนาะอุ้ยจะเป็นงามอีกดอกนึงจ้าใกล้ๆกันเพียอุ้ยมีแต่ดอกงามๆอุปุอิปิตอนซ่อนเนาะโศกหมานแล้วจ้าพี่น้องโศกหมานมาเบิงน้ำกันเด้อบานข่อยพออีหยังพี่น้องเห็ดไข่จ้าป๊าดพี่น้องมันจงมาให้ข่อยอยู่ขนาดมาสวยๆเด้อพี่น้องยังมาพอของดีอยู่จ้าเอามัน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 เต็มตาจำบ่อมจำแบมเลยสวัสดีจ้ามาพอกันอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ยายกับตาใหญ่พามายามปลาบ้านเปื่อยอำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดสิงหาหกหกแล้วเนาะไปไปลุ้นไปติดตามนำกันเบิ่งยายกับตาใหญ่สิพาเก็บเห็ดเต็มกระตาอีกบ่พี่น้องไปเลยเบิ่งเตี่ยจ้ะพี่น้องข่อยลงรถมาพี่น้องข่อยลงรถมาข่อยกระพ่อโลดยังว่านี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้องจ้ากระตากับพันเดี๋ยวห้องขึ้นเบิ่งเอานี่ลงรถมาใหม่หมาดๆเลยจ้าเพียเพียเฮ้ยอีเพิงมันละพี่น้องนี่โอ้ไมโครโฟนดอกแรกพี่น้องดอกน้อยๆตะเปาะจ้ะบานจ้อยสามของมูนี่พี่น้องนี่จ้ะมาสวยๆพี่น้องหอดป่ามีห้อยเก็บไปแน่แล้วยังได้ตั้งสี่ดอกคุณได้มูนี่หมานอยู่บนดินกำลังขึ้นตะปอตะแปะดอกงามๆอีกแล้วพุ่นดอกหนึงกำลังเกิดพี่น้องเห็นบ่เห็ดหลังแหล่จ้ะเห็ดหลังแหล่เห็ดหลังแร่จ้าเบิ่งตีล่ะบานเปิงเคืองอยู่พี่น้องดอกใหญ่เติบอยู่เนาะแกงแซ่บทีเด้เนาะเก็บใส่หมูเพิ่นก่อนจ้ะบ่งามปานใดดอกก็ได้ถือแม่งกัดเนาะเอาได้บ่เนี่ยย่างกายไปไกลมา หลีอยู่จังไดเนาะพี่น้องเอ้ยจนได้ออกเหลืองแล้ว เพียดอกหนึง ได้ไมโครโฟนอีกแล้วจ้าพี่น้อง มามาพี่บานนี่ ดอกนี่บานแล้วโอ้ยบานแล้วพี่น้องหอดเฮือนบ่เนาะ เนี่ย เอา ได้สามดอกจ้า นี่แต่รุ่นชราภาพพี่น้อง เนี่ย รุ่นอึนลืดอึนลืดมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องพ่อได้เก็บพ่อได้หาอยู่จ้ะ นี่เอา ได้บานอยู่ พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาบ่แปลวนี่ เห็ดคือได้บาน นั่นเห็นอีกว่าพี่น้องบานนี่ฮะเลาะเบิ่งก่อนเด้อเด้พี่น้องดอกตูมเพิ่นจ้ะ นี่ หนึ่งดอกเน่าทิ่มก็มี เพีย ตัวพ่วมออกก็มีเด้อจ้ะเห็ดเผิงแง่ เอาตัวมันเอาได้นี่ละเผิงแง่บ่เห็ดเผิงขา ขางอ เพิ่นก็เอิ่นกันไปหลายซื่อละพี่น้องเสียดายแต่พี่น้องเน่าทิ่มจ่อยได้ดอกเดียวนึง ใส่ละอีกหมู่เพิ่นบานนี้แนมหาซอยคอยนี่เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะตั้งตะโคอยู่พุ่นพี่น้องก่อนพี่น้อง ทางนี้ใกล้กว่าอยู่ทางข้างๆแนมบ่เห็นเก็บสองดอกไปบางหันอีกหมอลำข่อย งามปานยัง เพีย เพิ่งเข้าขาขน เนี่ยกำลังออก พี่น้อง ข่อยลอยเอาก่อนดอกน้อยๆมันอย่าว่าข่อยเด้อเป็นตาฮักแท้พี่น้อง ขาตุ๊กตาบ่นี่เบิ่งจ้ะ ใส่ละหมู่เพิ่น คือตั้งเจ้าคออยู่ดอกเดียวเห็ดเปิงเคิงอีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิงเข่าขาขน เกือบประพอกันเกือบเท่าทีมเนาะ เบิ่ง เผิงเข่าขาขนบ่มีผู้เห็นเนาะ บานเบิดพี่น้องเอาได้อยู่บ่บานนี่ เพียโอ้ยพี่ พี่น้อง พี่ดอกนึง ตายตาย บานเบิดบ่ได้มาทางแปวนี่เนาะ ทางหลังอีกดอกนึงจ้ะ ขาคูเบิดพี่น้องเอ้ย พี่พี่พี่ดอกนี้สิเอาได้อยู่ คิดว่า มาเบิ่งน้ำกันย้อนย้อนย้อนยองมาเด้อพี่น้องเพียสามดอกเลยเหลือใจแต่พี่น้องมาพอย่ำบานเปิงเคืองเบิดสุดอกเอาดอกเดียวดอกเดียวใส่ละมูไปใส่เบิดละพี่น้องเอ้ย แถวนี้ตัวเคยออกหมูเพิ่นมันกำลังออกบ่ต้องเคลียร์ดอกเนาะแล้วหาเพิ่นออกอยู่ข้างล่าง เห็ดเพิ่งแหน่เนาะพี่น้อง ออกหลายอีกแล้ว เพีย เก็บมวนปัญญังล่ะพี่น้องดอกกำลังงามๆเลยจ้า ก็เก็บไปสองดอกพี่น้องก็แนมบ่เห็นทั้งนี้ อ้อมโพ่นอยู่ นี่ที่ล่ะ ปาด พี่น้องเพิ่นก็สร้างบ่มาเห็นเลยเนาะจ้ะ นี่เตี้ยพี่น้องเอ้ยดอกเห็ดมีแต่ดอกเห็ดดอกเห็ดใส่กระตาก่อนหล่นมือแล้ว เพีย เพียอุ้ย พี่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางในอีกเออโอ้ยโอ้ย หลายคักหน่อยตัวนี้ มองเพิ่นมีบ่เนาะบัดนี้ โอ้พี่น้องเห็ดกำลังออกในเงาใหม่ สามจูมจูมนี่คือสีเน่าแล้วเนาะพี่น้องอีหลีพี่ก็มี เห็ดเพิ่งเข่าค้าค้นกระบาลนี่จากข่อยเบิด เพีย อีกดอกหนึ่ง เก็บไปว่าหันสองดอกมันบัง หน่อยๆก็แนมบ่เห็นพี่พี่น้องเอ้ยกำลังออกกำลังออกเก็บเอาก่อน พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ข่อยเก็บไปวางหัน สามสี่ดอกพี่น้องมาเบิ่งน้ำข่อยแน่บานี่ เห็ดเพิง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 อุ้ยมาเอาดอกนี่ก่อน เสร็จละดอกนี่ข่อยอุ้ย พี่น้องเอ้ย บานโจโคจะเคอยู่อยู่นี่ก็อีกสองดอกพี่น้องเบิ่งแน่ จะเป็นงาม โพดโพบักโม่บักแตง เพียพุ่นดอกหนึงอยู่ทั้งพุ่น เอาได้บ่น้อเอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยคือสิเน่าบ่ใส่ละมีอีกบ่แนมซอยกันเด้อพี่น้องเด้อโจโคอยู่พี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ล่ะหมู่เดียวกันนี่ล่ะก้อยนี่ จะมันเก็บเห็ดมวนเด้พี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาหยุมน้ำกันพี่น้อง มาอีกดอกแล้วจ้า ใส่กระตาน้ำมูเพิ่นเนาะโอ้ย ให้ควรซ่อนเนี่ยพี่น้อง งามอีหลีเด้เบิ่งแน่ละดอกนี่แห้งคักพี่น้อง มาเบิ่งน้ำข่อยเด้อ สิพามาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยแกงแซ่บเอาหายแท้ได้เห็ดเผิงสาดนี่ก็ได้เพีย สามดอกโกโก้เลยพี่น้อง เห็ดอาดลาดดีแท้จ้ะพี่น้องเห็ดเผิงเขา ดอกหนึ่ง ขอนทับไว้ แม่นบ่ดอกนี่โอ้ยหัวรุดจ้อย งามคือกันจ้ะดอกนี่ เจีย อีกดอกหนึงจ้ะใกล้ๆกัน เพีย อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ อุปุอิปิ ตอนซ่อนเนาะ เพิ่งด่างแหคือไม่อยู่ดอกเดียวละพี่น้องดอกเดียวเอ้า สมาอยู่จังสิ มันหลุดลงมาพี่น้อง อยู่ในห้องนี่ติว่ามีอีกบ่ เฮ็ดเพิงข้ามกำลังสิออกพี่น้องป๊าดติโถเบิ่งแน่ โอ้ยอีหยังล่ะพี่น้องคือโพดคือโพดแท้มาพอกันย่ำดอกน้อยๆเนาะบาดนี้เนาะเฮ็ดจังได๋เอาบาดคือสะบัดเสียดายแท้พี่น้องเอาอยู่บ่เอาดีอยู่พี่น้องมึงแน่ จงไว้บ่ จงไว้มื้ออื่นเนาะแล้วหามันใหญ่กว่านี้เนาะถ้าผู้ใดเพิ่นเก็บเอาไก่เพิ่นเอาซะเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยสะอ่อนหลาย เพีย อุ้ย พออีแม่เฮ็ดผึ่งขาขนพี่น้อง โอ้ยพอจะจังสี่ละมือมือรุ่นนี้จะเฮ็ดผึ่งเขาก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะเห็ดตรงฝนเห็ดไลเห็ดเพกเพิ่นก็เอิ้นพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดอีหยังจ้ะ แกงแซ่บแท้เด้เนาะ พุ่นน่ะ นั่นคือหน่อยดอกแท้เนาะ บอกมุงใหญ่ๆให้เก็บได้เป็นหยัง พี่ดอกหนึงพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้กินเพิ่นเก็บถิ่มไว้ อุ้ยแซ่บแท้เด้อพี่น้องเอ้ยพี่อีกจ้ะ ดอกนุ่มๆ มามามาผีดีกว่า อีกดอกหนึงจ้ะ อึ๊บเพีย เห็ดเผิ่งด่างแห ขมบำลำ แสบซ้ำบอกพี่น้องเพีย เบิ้ง เพิ่นคือบ่เก็บเอาล่ะพี่น้องเอ้ยได้บ่ดอกผลบ่ได้เท่าจ้ะ มาใส่กระตาพี่น้อง สองดอก กำลังสิพ่นขึ้นจ้ะ เห็ดเกลือบาน ดอกหนึ่ง หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง ไข่แน่เหลือดอกตูมมันไว้อยู่ ดอกสองดอกอยู่ อุ้ย ข่อยพ้ออีกแล้วจ้า <laughs> มาเก็บเห็ดน้ำค่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยพ้อเห็ดอีกแล้ว อ่างหย่องมาเก็บเอาเห็ดนี่แล้วอ่างพี่อ่างน้องไปสันละสองดอกเลยจ้าอีกดอกนึง เก็บเอาเบิดพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิแกงนี่เนาะอุ้ยจะเป็นงามนี่ เออ พออีกแล้ว ดอกตุ้มๆเลยจ้ะ นั่น งามเนาะ เพิ่นก็อยู่ลี่ลี่ได้พี่น้อง บ่อยู่จังสี่ก็บ่เหลือหอดเฮาคือว่าล่ะเนาะ เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งเหลือง เห็ดตับเต่า ลี่อยู่ตรงนี้เอง พ่ออยู่สองดอกดอกพี่น้องเอ้ย คือพ่อน้อยแท้เนาะดอกนุ่มๆมัน หนึ่งดอกอ้อมพ่นน้ำผุนมีบ่เนาะพี่น้อง โศกหมานแล้วจ้าพี่น้องโศกหมาน มาเบิงน้ำกันเด้อบ้านข่อยพ้ออีหยังพี่น้องเห็ดไข่จ้า ป๊าดพี่น้องมันจงว่าให้ข่อยอยู่ขนาดมาสวยๆเด้อพี่น้องยังมาพ้อของดีอยู่จ้า เอา มัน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 เต็มตาจำบ่อมจำแบมเลย ดอกนี้เน่าจ่อย เดี๋ยวพี่น้อง ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ มานแล้วเนาะ เพิ่งหวานกำลังเป็นจีพี่น้อง เพีย โอ้ย แซ่บบ่มาพอกันเนี่ยมันใหญ่กว่านี้เนี่ยเนาะเอ้าสับนี่ก็พอแกงได้อยู่ดอกจ้ะ เนี่ย แกงได้อยู่ดอกนี่ เห็ดอะไรโอ้ยเห็ดผึ่งขมซะมางามคักอะแท้ มันมีหมู่เพิ่นบอกคือมีดอกเดียวตัวกำลังออกจ้ะ อุ้ยงามคักเนาะ เห็ดผึ่งขมหรือเห็ดผึ่งหวานโอ้ยขมนะคือหวานบ่พี่น้องซ้ำๆได้ระบายเบิ่งก็ได้ บ่ได้ซิมเบิ่ง เห็ดผึ่งข้ามพี่น้อง หาหมองใส่ก้อนกระตาข่อยเต็มพี่น้องพี่น้องเห็ดที่หาได้หาหมานของเฮามีแต่แนวแซ่บๆว่าสิเป็นเห็ดเพิงซาด พอน่ะเห็ดไข่เปิงเคืองพี่น้องเห็ดตรงฝนก็พอเห็ดตรงฝนมีแต่แนวแซ่บๆพายางปลาเงือแตกเงือแตนพี่น้องสิพาออกเมื่อเด้อบัดนี้เห็ดเต็มกระตากระบงละบาดนี้เอ้าถ้ามาคลิปนี้จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละจ้าสวัสดีค่ะ ไปเลยเด้อ